เบลล่าเล่านาทีแรกพบหน้าของวินเผยประโยคเด็ดที่นักธุรกิจหมื่นล้านพูดด้วยกันค่ะ ไลฟ์สดแบบหมดเปลือกสำหรับนางเอกดังเบลล่าราณีกับหวานใจวินชวิน ในหัวข้อล้วงความลับน้องเบล ซึ่งเจ้าตัวได้เผยแบบไม่มีกักกลางโต๊ะอาหาร เปิดนาทีแรกพบดังพรหมลิขิต ซึ่งเบลล่าเผยว่าเรื่องกับเจอวินชวินนั้นได้นั่ง first class ไม่จริงแค่ชั้นธุรกิจ ในตอนแรกหมอดูทักจะเจอความรักในปีนี้ขำๆไม่น่าจะมีความหวัง แต่ทริปนั้นได้นั่งข้างกันได้คุยกันเพราะเครื่อง delay แล้วพวกเราก็พรางตัวเพราะเขินไม่ได้แต่งหน้าตัวกัน ประโยคแรกที่วินชวินคุยกับเราเครื่อง delay หรือเปล่า เราก็ตอบรู้จักไทยมาที่นี่ก็ไม่ได้ rate มากนะ เขาก็ตกใจเอาคนไทยหรอ ผมก็เห็นคนไทยเหมือนกันครับ เผยเขาเป็นคนช่วยเก่ง ถามว่ามาประเทศนี้มีที่ไหนให้เที่ยว ซึ่งเราเป็นผู้หญิงก็คาเฟ่ช้อปปิ้ง คุยสักพักเขาก็ถามเราทำอาชีพอะไร ย้ำว่าเขาไม่รู้จักเราจริงๆ เราก็ไม่อยากบอก เราก็ไม่รู้ก็ดีแล้ว พอเครื่อง land เราก็ต้องเดินทางไปที่สายพานพร้อมกัน ซึ่งในตอนนั้นเราไปคนเดียว ซึ่งเบลไม่เคยบินคนเดียวพร้อมกับพูดกับวิน เธอสังเกตไหม เราก็ชี้ไปที่ป้ายโฆษณาแล้วก็เขาก็อุ้ยดีเจนุ้ยทำดาราคนสุดท้ายที่เขารู้จักคือ เบลล่าบอกว่าเขาก็บอกว่าพี่ลีนาตาลีเจียรวนนท์เพราะเป็นญาติกันนั่นเองค่ะ